Volvo Thailand เปิดราคา New Volvo V60 Recharge ตัว Model Year 2023 ตัวรถจะมีรายละเอียดสเปคออปชั่นเป็นอย่างไร ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมครับ มาเริ่มต้นที่ราคานะครับสำหรับตัว Volvo V60 Recharge ตัว Plug-in Hybrid Model Year 2023 นะครับ เป็นรถยนต์นำเข้า CBU ทั้งคันจากประเทศมาเลเซีย มีทั้งหมด 2 รุ่นย่อย เริ่มต้นจากตัวรุ่นย่อยแรกนะครับ มาพร้อมกับราคา 2,340,000 บาท อีกรุ่นย่อยหนึ่งนะครับจะเป็นตัว Ultimate Bright ราคาอยู่ที่ 2,790,000 บาท โดยมิติตัวถังนะครับของตัว Volvo V60 Recharge ตัวนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ 4,761 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,850 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,431 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ 2,872 มิลลิเมตร ส่วนขุมพลังนะครับที่ใส่มาให้ในตัว V60 Recharge ตัวนี้นะครับจะเป็นรหัส T8 Plug-in Hybrid ตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วขนาด 2.0 ลิตร พ่วงกับตัวเทอร์โบชาร์จ โดยตัวเครื่องยนต์นะครับจะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะพ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับขนาดความจุอยู่ที่ 18.8 กิโลวัตต์ เมื่อทั้งสองระบบนะครับทำงานร่วมกันนะครับจะให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 460 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดถึง 709 นิวตันเมตร ทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะนะครับ โดยตัวสมรรถนะที่โรงงานเคลมนะครับอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้ภายใน 4.5 วินาที และความเร็วสูงสุดนะครับถูกล็อกความเร็วอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับด้วยโหมด EV ล้วนนะครับอยู่ที่ 90.2 นะครับตามมาตรฐาน NEDC มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดออปชันกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะตัวรุ่นท็อปนะครับ Ultimate นะครับจะมีอุปกรณ์ออปชันเพิ่มเติมมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้านะครับเป็นวัสดุสีดำเงาพร้อมกับกรอบโครเมียม ชุดไฟหน้านะครับจะเป็นชุดไฟหน้า LED นะครับสามารถหักเลี้ยวตามพวงมาลัยและก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ซึ่งในรุ่นเริ่มต้นนะครับจะปรับสูงต่ำได้เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับกระจกมองข้างนะครับก็มีมาให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเฉพาะรุ่น Ultimate ราวหลังคานะครับก็มีการติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับเฉพาะในรุ่น Ultimate ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับเส้นสายยังคงเหมือนเดิมนะครับส่วนของตัวล้ออลอยนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับจะเป็นล้ออลอยนะครับเป็นลาย 5 ก้านนะครับ Double Spoke Black Diamond Cut นะครับขนาด 18 นิ้ว ใช้ยางขนาด 235 45 R18 ส่วนในตัวรุ่นท็อปนะครับหรือว่า Ultimate นะครับจะให้ล้ออลอยนะครับมาเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับ 5 ก้าน ใช้ยางขนาด 235 40 R19 ส่วนอุปกรณ์ออปชันอื่นๆนะครับที่มีมาให้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคากระจกนะครับ Panoramic Sunroof ฝาท้ายนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับพร้อมกับตัวฟังก์ชัน Hand Free Tailgate มาดูกันต่อในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับการดีไซน์แผงแดชบอร์ดนะครับยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับยังใช้ดีไซน์แบบเดิมอยู่ แต่ในตัวรุ่น Ultimate นะครับจะมีการใส่อุปกรณ์ออปชันเพิ่มเติมมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคันเกียร์นะครับเป็นแบบคริสตัลตัวเบาะนะครับสามารถปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมกับตัว Memory Seat เฉพาะตอนหน้า นอกจากนั้นนะครับก็มีการเพิ่มตัวส่วนรองรับนะครับบริเวณเอวเพิ่มมาให้นะครับสามารถปรับด้วยไฟฟ้า4ทิศทาง นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการติดตั้งนะครับตัวจอแสดงผลนะครับบริเวณกระจกบังลมด้านหน้านะครับ ส่วนระบบ Infotainment ต่างๆนะครับในตัวรุ่นท็อปนะครับจะมีการใส่เครื่องเสียง Harman Kardon มาให้นะครับพร้อมกับลำโพง 14 ตำแหน่ง ส่วนในรุ่นเริ่มต้นนะครับจะได้ลำโพง 11 ตำแหน่งนะครับ นอกจากนั้นนะครับในรุ่นท็อปนะครับก็มีการใส่ตัวกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศามาให้ แต่ในรุ่นเริ่มต้นนะครับจะมีกล้องด้านหลังมาให้เท่านั้นนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับทางในรุ่นเริ่มต้นและรุ่นท็อปนะครับถือว่ามีมาให้ครบเหมือนกันเลยนะครับตั้งแต่ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับจนไปถึงระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ แต่ในรุ่นท็อปนะครับจะมีการเพิ่มตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังเพิ่มมาให้ รวมถึงนะครับตัวแจ้งเตือนนะครับเว้นระยะห่างจากรถทางด้านหน้านะครับ ส่วนของสีตัวถังภายนอกนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ก็จะมีสีขาวนะครับได้ภายในสีดำ สีดำนะครับได้ภายในสีน้ำตาล และสีนูนะครับซึ่งจะออกสีชมพูชมพูหน่อยนะครับก็จะมีภายในเป็นสีดำ ส่วนของตัวรุ่นท็อปนะครับรุ่นตัว Ultimate นะครับก็จะมีทั้งหมด4สีนะครับโดยสีขาวกับสีดำนะครับสามารถเลือกภายในเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลก็ได้นะครับสีนูกนะครับจะได้ภายในเป็นสีดำและสีใหม่นะครับที่จะมีมาให้เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับก็คือตัวสีเทานะครับหรือว่าเทานมจะมาพร้อมกับภายในสีดำ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว Volvo V60 Recharge ตัว Model Year 2023 เป็นรถยนต์นำเข้า CBU ทั้งคันจากประเทศมาเลเซีย มาพร้อมกับรุ่นเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 2,340,000 บาท และรุ่นท็อปนะครับอยู่ที่ 2,790,000 บาท เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว Volvo V60 Recharge Plug-in Hybrid Model Year 2023 นะครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ